อบายมุขครับจะเป็นบางคนนะครับบางคนการติดอะไรมากเกินไปอาทิตย์อันนี้คือหมายถึงแสงอาทิตย์นะครับควรจะรับแสงแดดอ่อนๆนะครับถ้าได้ถึงสามสิบนาทีจะดีมากนะครับอบอุ่นความสัมพันธ์นะครับก็การที่มนุษย์จะมีความสุขมากขึ้นเนี่ยครับรากฐานสำคัญคือมีความสัมพันธ์ที่ดีอองค์ความรู้นะครับก็อยากชวนนะครับให้เราทำให้พอดีสมดุลอาชีพครับอาชีพไม่ทำอาชีพที่เป็นเป็นภัยหรือที่มันส่งผลเสียต่อสุขภาพต่อชีวิตหรือว่าต่อทรัพย์สินด้วยนะครับอดิเรกครับการมีงานอดิเรกที่ดีนะครับจะช่วย ปรับโหมดปรับสมดุลได้นะครับ ข้อสิบนะครับอบายมุขครับอ่า อบายมุขเนี่ยครับเป็นอะไรที่ เราก็ อาจจะไม่ค่อยได้เจอถ้าเราไม่ได้ออกไปไหนแต่อย่าลืมครับที่บ้านก็มีนะครับ เช่นมีคนสูบบุหรี่ดื่มเหล้า สารเสพติดหรือแม้กระทั่งการ การทำบางที่การทำบางกิจกรรมที่บั่นทอน ตอนนี้ก็อาจจะเป็นบางคนนะครับบางคนการติดอะไรมากเกินไปคือถ้าเรามองว่าหน้าจอเรานั่นแหละทำให้เราเล่นการพนันออนไลน์แชทออนไลน์หรือกระทั่งแบบมันเป็นช่องทางที่เราว่าเราแบบเสพมันมากเกินไป เดี๋ยวนี้มันตีความกว้างนะครับบางทีอบายมุขก็กลายเป็นอาหารเอ่อที่มันไม่ค่อยดีแล้วก็เราก็ไปตรงนั้นไม่บ่อยจนมันรู้สึกว่าเดินผ่านตรงนี้ทีไรอยากจะไปกินนั่งกินเหล้าตรงเนี้ย หรืออยากจะไปกินอะไรที่มันแบบไม่ไม่ไม่ดีนะครับโอเคก็ฝากไว้นะครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับอ่านี่ก็อาทิตย์อาทิตย์อันนี้คือหมายถึงแสงอาทิตย์นะครับแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นเป็นพลังของธาตุไฟที่ชัดเจนแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็ทรงพลังที่ดีนะครับ เขาบอกไฟจากอาทิตย์เนี่ยเป็นทั้งผู้สร้างก็คือให้พลังงานให้ต้นไม้ได้สังเคราะห์แสงเกิดเป็นสารอาหารให้มนุษย์ได้เจริญเติบโตมีวิตามินดีนะทางวิทยาศาสตร์มีการส่งกระแสพลังงานให้เราได้ active หรือใครที่ไฟอ่อนไฟย่อหย่อนเนี่ยก็ช่วยทำให้ไหลเวียนทำให้กระตือรือร้นขึ้นมา เป็นผู้ทำลายก็เช่นทำให้เกิดกระบวนการเผาผลาญย่อยสลายแล้วก็อาจจะช่วยฆ่าเชื้อต่างๆได้เห็นไหมครับว่าถ้าใครที่ได้รับแสงแดดดีๆนะเขาบอกว่า ควรจะรับแสงแดดอ่อนๆนะครับ ตอนเช้าหรือตอนเช้านี่ประมาณสักก่อนสิบโมงขึ้นอยู่กับว่าแดดแรงไม่แรงด้วยเนาะ ตอนเย็นก็สักประมาณ หลังสักหลังห้าโมงหรือหลังสี่โมงครึ่งเนี่ยครับต้องอยู่ว่าแดดแดงไม่แดงสักถ้าได้ถึงสามสิบนาทีจะดีมากนะครับอาจจะออกกำลังกายไปด้วย สัมผัสแดดไปด้วยหรือใครที่มีสวนแบบนี้ครับแบบแบบที่ที่หมอมีสนามหญ้ามีต้นไม้มีอะไรก็มาเดินอาบแดดบ้างนะครับ ได้เป็นการปรับสมดุลด้วยได้เป็นการรับพลังด้วยนะครับ ตอนนี้ใครจะได้เสียงจิ้งหรีดเลไลนะครับร้องชิ้น ร้องแบบนี้แล้วครับ มาร่วมวงด้วยนะครับ สิบสองนะครับอบอุ่นความสัมพันธ์นะครับก็ เราก็รู้สึกว่าความอบอุ่น ที่ในเชิงจิตใจนะครับที่มาจากความสัมพันธ์ที่ดีครอบครัวที่ดีนะครับสังเกตไหมครับว่ามิติองค์รวมเนี่ยหมอไม่ได้พูดแยกแยกส่วนว่ามีแค่ร่างกายนะครับตอนนี้มันมิติถึงจิตใจความสัมพันธ์ที่ดี นำมาสู่ความอบอุ่นแล้วก็ นำมาสู่ความที่เรารู้สึกว่านะครับเราเป็น ส่วนหนึ่ง มันอุ่นใจมันเติมพลังมันชุ่มชื้นใจเห็นไหมครับธาตุทุกธาตุก็ได้เติมความหรือมันมีความมั่นคงทุกธาตุก็เติมหมดแล้วครับมีคำบอกนะครับว่าการที่มนุษย์จะมีความสุขมากขึ้นเนี่ยครับรากฐานสำคัญคือมีความสัมพันธ์ที่ดี คล้ายๆกับการเรียนรู้เนาะความสัมพันธ์ที่ดีก็มันฐานของการเรียนรู้ที่ดี ความสัมพันธ์นี่ครับเป็นต้นทางที่ทำให้เราเกิดความสุขมากขึ้นนะครับข้อสิบสามนะครับต่อไปนะครับ เป็นอองค์ความรู้นะครับอ่าองค์ความรู้ก็เป็นมิติของการเรียนรู้นะครับก็ขยายออกมานอกจากครอบครัวความสัมพันธ์นะครับเป็นมิติขององค์ความรู้การเรียนรู้การศึกษาก็อยากชวนนะครับให้เราทำให้พอดีสมดุล ข้อสิบสี่นะครับอาชีพครับอาชีพเป็นการงานของเรานะครับการงานหมวดการงานหมวด มิติของการหาเลี้ยงชีพต่างๆนะครับก็ ทำให้สมบูรณ์นั่นเองนะครับมันมีโจทย์ง่ายๆนะครับว่าไม่ทำอาชีพที่เป็นเป็นภัยหรือเป็นเป็นอาชีพที่ไม่ดีที่มันส่งผลเสียต่อสุขภาพต่อชีวิตหรือว่าต่อ ทรัพย์สินด้วยนะครับอืม เช่นการทำงานที่โดนสารเคมีบ่อยทำงานโดยตรงเกี่ยวกับการต้านจุลชีพที่ต้องเสี่ยงอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนห้ามนะครับแต่ว่าก็เลี่ยงบ้าง การทำงานที่มีท่าทางไม่เหมาะสมงานซ้ำเดิมมีความเครียดสูงการงานเกี่ยวกับความปลอดภัยในระบบอุตสาหกรรมก็ อาจส่งผลเสียได้นะครับแต่ก็ คิดว่าถ้าเรามั่นใจว่าเราป้องกันได้ดีหรือว่าดูแลได้ดีก็ก็ก็ควรจะมีการแบบหมั่นตรวจสอบหมั่นตั้งสติเพื่อป้องกันเหตุร้าย หรือรวมถึงอาชีพที่ผิดกฎหมายนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพที่มันมิจฉาชีพทั้งนั้นแหละครับก็ระวังนะครับพวกนี้ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวเนาะ ต่อไปนะครับ สิบห้าครับอ่า อดิเรกครับอดิเรก ในที่นี้เหมือนงานนะครับอดิเรกมันแปลว่าเพิ่มเติมหรือเสริมนะก็คืองานอดิเรก ที่แยกจากมาจากอาชีพเพราะว่าคนเราเนี่ย คงไม่ได้ทำอาชีพตลอดเจ็ดวัน วันละยี่สิบชั่วโมงก็ถ้าเป็นอย่างนั้นคงเครียดแย่เลยนะครับที่เขาบอกมีข่าวเช่นประเทศ บางประเทศที่เครียดมากนะครับทำงานจนแบบน็อกตายก็มีนะครับบางคนทำงานจนตายมันเกินไปนะครับ ปรับโหมดหน่อยที่บอกหมอให้ความสำคัญกับสมดุลนะครับไม่ใช่แค่ว่าสุขภาพ การมีงานอดิเรกที่ดีนะครับจะช่วย ปรับโหมดปรับสมดุลได้นะครับ